เสี่ยวเขาถูกบังคับให้มาทำงานในองค์กรมืดเพื่อปกป้องน้องสาวของเขา ในช่วงวัยเด็กเขาได้ถูกบังคับให้เลือกระหว่างสังหารตัวเองหรือสังหารน้องสาว ซึ่งเขากลับเลือกที่จะลั่นกระสุนใส่คนที่สั่ง และชายคนนั้นก็ดูเหมือนจะถูกใจ จึงได้ยื่นข้อเสนอให้เขามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรแลกกับการไว้ชีวิตของน้องสาว จนกว่าเธอจะอายุครบ 20 ปี เมื่อถึงตอนนั้นเธอจะเป็นอิสระ หลังจากนั้นทุกๆ ปีเสี่ยวก็จะได้รับเพลงกล่อมเด็กจากน้องสาวที่ร้องเพลงให้เขาฟัง และเธอก็ได้เล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้แถวๆบ้านมีเด็กเกิดใหม่ด้วย น่ารักมากเลย เธอมีไฝที่แก้มซ้ายเหมือนกับพี่เลย จนเวลามันก็ล่วงเข้าปีที่ 20 เสี่ยวได้ทวงคำสัญญา แต่ทว่าบอสรุ่นที่ 1 ที่เคยสัญญาไว้ เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้จึงกลายเป็นรุ่นที่ 2 แต่รุ่น 2 มันได้ฉีกสัญญา และต้องการที่จะสังหารเสี่ยว เขาจึงได้หนีมาที่โรงแรมที่ชื่อว่า Hotel Inhuman โรงแรมที่รุ่นที่ 1 เคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดเรื่องอะไรให้มาที่นี่ เขาจึงได้มาขอร้องกับพนักงานโรงแรมว่าช่วยตามหาน้องสาวของเขาให้หน่อย พนักงานจึงได้ให้การช่วยเหลือ แต่สุดท้ายแล้วความจริงก็เปิดเผย เมื่อเสี่ยวได้รับรู้ว่าน้องสาวของเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก จึงได้ออกจากโรงแรมไป แล้วพนักงานก็ได้บอกจุดหลุมฝังศพของน้องสาวให้ เมื่อเขาได้ไปยังจุดนั้นก็ได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กที่เป็นเพลงเดียวกับที่น้องสาวส่งมา เขาจึงรีบวิ่งไปดูก็ได้เจอกับเด็กสาวคนหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าหลุมศพ ซึ่งเด็กคนนี้ก็มีไฝที่แก้มซ้ายเหมือนกับเขา เด็กคนนั้นได้ถามกับเขาว่า คุณลุงเป็นใครเหรอ เพลงกล่อมเด็กนั้น รู้จักด้วยเหรอ พ่อหนูบอกไว้นะว่าถ้ามาร้องเพลงที่นี่คุณแม่ก็จะได้ยินด้วย ในวินาทีนั้นเสี่ยวก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมา เพราะเขารู้ในทันทีว่าเด็กที่อยู่ตรงหน้านี้ ก็คือหลานสาวของเขาเอง เรื่องนี้รับชมได้ที่ Ani-One Thailand ชื่อเรื่องว่าโรงแรมเพชฌฆาต